กับเรื่องของแป้ง ผมอะเรียกได้ไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในกระบวนการคิดค้นมาตั้งแต่แรกเลยอยากจะขอให้คุณหมอต้อยช่วยเล่าให้พวกเราฟังนิดนึงนะครับว่าแป้งตลับนี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับคุณหมอ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดเอาตั้งแต่หมอ มีอยู่ในซูพรีเดิมแล้วก็มาอยู่ในกิฟฟารีนเนี่ยสิ่งที่เราเติบโตดีมาตลอดเนี่ยจากความเป็นแพทย์ก็คือสกินแคร์นะคะแล้วก็ต้องเรียกว่าครีมบำรุงผิวทั้งหลายแหล่ครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยครีมลดเลือนริ้วรอยอันนี้ก็ต้องบอกพอใครๆทั้งประเทศไทยจะรู้สึกว่ากิฟฟารีนเนี่ยเก่งเรื่องนี้แต่สำหรับตัวตัวหมอเองหมอก็มีความรู้สึกนะคะว่า
ครับ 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 อืม ครับ
เราเป็นผู้หญิงอ่ะสิ่งที่เราอยากเติบโตคู่กันไปเยอะๆร่วมกันเนี่ยก็คือ Color Cosmetic
ครับ
ก็คือเรื่องของสีนะคะคือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ การแต่งหน้า
ครับ
สิ่งที่เราก็มีชื่อเสียงตามมาอาจารย์เอกนะคะก็คือครีมรองพื้น
ครับ ครับ
นะคะนะต้องเรียกว่าช่างแต่งหน้าในยุคตั้งแต่แรกๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ชื่นชอบครีมรองพื้นของกิฟฟารีน
อ่า ครับ
ทีนี้ถามถึงแป้งและลิปสติกลิปสติกของเราก็มีมาหลายอันละนะคะแต่แป้งเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่ในใจหมอตลอดเพราะหมอมีความรู้สึกว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องใช้แป้ง
ครับ ครับ
บางคนเนี่ยลิปสติกอาจจะไม่ทามากแต่ทาแป้งนะ
ครับ
นะคะแล้วก็แป้งเนี่ยมันเป็นปัญหาของผู้หญิงมาตลอดเลยก็คือว่าแป้งเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเนื้อแป้งละ
ครับ
ที่ผ่านมาไม่ใช่แป้งของกิฟฟารีนไม่ดีนะเรามีแป้งรองพื้นแป้งธรรมดาหลายรุ่นมากเลยแต่แต่ละรุ่นก็จะมีเขาก็จะเก่งคนละเรื่องอ่ะอาจารย์เอกเออ
ครับ อ่าเด่นกันคนละแบบ
อันนี้อาจจะเก่งเรื่องปกปิดอันนี้อาจจะเก่งเรื่องเออบางเบาอันนี้อาจจะทำให้หน้าไม่มันเยิ้มแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในความรู้สึกของหมอหมอก็มีความรู้สึกว่าคนที่จะเลือกซื้อแป้งเนี่ยมันมีสองอย่างคือเนื้อเนี่ยมันต้องดีและสีมันต้องใช่
ครับ ครับ
และเนื้อที่ว่าดีเนี่ยมันควรจะเป็นเนื้อที่ไม่ต้องมาถามละว่าเป็นยังไงเอาเป็นว่าผู้หญิงผิวไหนสีไหนเนื้อผิวเป็นอย่างไรใช้แล้วดีหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าเราจะมีแป้งดีๆออกมาหลายชุดเนี่ยหมอก็ขอให้ทางโรงงานนะคะไม่หยุดพัฒนาในเรื่องของแป้ง
อืม ครับ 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 ครับ
นะคะและในที่สุดเนี่ยก็มาถึงที่เรียกว่าจุดที่เรียกว่าบราโวคือในที่สุดแล้วเนี่ยใกล้จะครบ ยี่สิบห้า ปีแล้วก็ต้องพูดว่าเป็นแป้งที่ภูมิใจมากที่สุดตัวตัวหมอเองเนี่ยภูมิใจมากที่สุดลองใช้มาหลายเดือนแล้วนะคะแต่ท่านอาจจะไม่ค่อยได้เจอหมอเพราะว่าเราเจอกันทางไลฟ์ยกเว้นเมื่อ
ครับ
Miracle เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองแต่ตัวหมอเองเนี่ยลองใช้แป้งตัวนี้มาตลอดนะคะแล้วมีความรู้สึกว่ามันตอบโจทย์อะทั้งสีผิวตอบโจทย์ทั้งเนื้อผิวที่บางคนอาจจะเรียบบ้างไม่เรียบบ้าง
ครับ ครับ
แล้วมันก็ทำให้ตอบโจทย์การแต่งหน้าสมัยนี้ที่ไม่ชอบอะไรหนาๆ
ครับ
นะคะไม่ชอบอะไรที่เหนียวเหนอะหนะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่าเนื้อต้องดีสีต้องใช่ก็เลยกลายมาเป็นแป้งตัวนี้
ครับ
พอใช้แป้งตัวนี้เพื่อนจะชอบถามว่าเออพี่ต้อยไปทาแป้งอะไรมาแป้งนี้ผ่องมากเลยนะนะคะก็เป็นนิคเนมที่เราคุยกันในกลุ่มของการตลาดว่าเนี่ยเราจะเรียกเขาชื่อเล่นว่าแป้งผิวผ่องนะคะแป้งผิวผ่องนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอให้นักธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยลองใช้ดูก่อนนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
สีเนี่ยสำคัญมากหมออธิบายนิดนึงแล้วกันนะคะว่าหมอใช้หลักว่าครีมรองพื้นตัวล่าสุดของเราเนี่ยก็คือต้องเรียกว่าเป็น Crystalline Air Coverage นะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็เลยอยากจะใช้สีของเนื้อแป้งเนี่ยให้มัน ม
เข้ากัน
ีหมายเลขเบอร์เนี่ยเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ขาวอย่างหน้าประมาณหมอเนี่ยขาวหรือว่าขาวกว่าหมอเนี่ยนะคะก็ให้ใช้เบอร์สิบกระโดดไปเบอร์สิบเลยเหมือนครีมรองพื้นเนี่ยนะคะที่เป็นสี
อาครับ
Pink Glow เบอร์สิบเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้แป้งตัวใหม่ของเราเนี่ยนะคะ อินโนเวีย ฟลอเลส Compact Foundation เอ่อกันแดดด้วยนะเดี๋ยวอาจารย์เป้จะอธิบายให้ฟังนะคะเอ่อ
ครับ
เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเนี่ยตัวนี้ก็ให้ใช้เบอร์สิบเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็จับคู่กันว่าถ้าใช้ครีมรองพื้น
อืม
Crystalline Air Coverage เบอร์สิบ
เบอร์ น ครับ
แป้งตัวใหม่เนี่ยก็ต้องเบอร์สิบไปด้วย
ครับ
นะคะและใครเคยใช้ครีมรองพื้น Air Coverage เบอร์หนึ่งหรือว่าอาจจะขาวรองจากหมอลงมานิดนึงก็ใช้เบอร์หนึ่งก็จะใช้แป้งเบอร์หนึ่งด้วย
ครับ
ใครเคยใช้เบอร์สองก็ใช้เบอร์สองใครเคยใช้เบอร์สามก็จะใช้เบอร์สามแต่เบอร์สามจะตามมาเร็วๆนี้ใช่ไหมคะอาจารย์เป้
ครับ
ใช่ค่ะประมาณกลางเดือนพฤศจิกา
นะคะ อ่าเบอร์สามนี่ตามมาเพราะว่าเราต้องดูว่าเนื้อเนื้อก็ใช่สีก็ใช่สิ่งที่ภูมิใจมากที่สุดนอกจากตัวเองลองใช้แล้วก็มีคนชอบเนี่ยก็คือว่าให้ให้วัยรุ่นลอง
ครับ ครับ
วัยรุ่นก็บอกว่าเออใช่เนี่ยรอมานานละเขามีความรู้สึกว่ากิฟฟารีนเนี่ยเป็นของผู้ใหญ่หรือเปล่าแต่วันนี้เขาใช้แล้วเขารู้สึกว่าเขาชอบ
ครับ ครับ
นะคะเอาไปให้ผู้ใหญ่ลองหรือว่าเออคนวัยทำงานก็ชอบหมดเลยทุกอายุเลยนะคะแล้วก็ทุกสภาพผิวด้วยทุกคนสวยขึ้นหมดเลยนะคะก็เลยคิดว่าเนี่ยเป็นอะไรที่หมอจะพูดว่าเป็นแป้งที่กิฟฟารีนภูมิใจมากที่สุดค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ เหมือนแนวคิดในการพัฒนาแป้งตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
เกิดจากการมองถึงผู้หญิงว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยจะสวยแค่ไหนขึ้นอยู่กับใช้แป้งอะไร
อาจารย์เอกไม่ใช่เราไม่รู้เรารู้มานานละ
อา
แต่ปัญหาคือสารสำคัญเนี่ยแต่ก่อนมันไม่ดีเท่าสมัยนี้
อา
นะมันถูกพัฒนาด้วยเทคโนโลยีท
ครับ
ั้งทั้งทั้งต้องเรียกว่าเครื่องผสมนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งตัวเครื่องจักรที่ใช้แล้วก็ตัว
วัตถุดิบ
pigment ตัวเนื้อสีตัวที่จะเป็นตัว binder เนี่ย
ครับ
มันทันสมัยขึ้น
อืม
นะคะแล้วมันก็ตอบโจทย์สิ่งที่ผู้หญิงต้องการก็คือว่าปกปิดบางเบาไม่มันเยิ้มและหน้าดูผ่องนะคะและสีที่เราเลือกมาก็เป็นสีที่เหมาะกับคนเอเชียแล้วก็เหมาะกับคนไทย
ครับ ผมชอบคำหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมต้องถามอาจารย์เป้ว่าทำไมแป้งตัวนี้เนี่ยถึงช่วย คือคำว่าเบลอรูขุมขนและริ้วรอยได้อย่างเนียนสนิท
อืม
คือคำว่าเบลอรูขุมขนเนี่ยหมายความว่าบางคนเราเป็นคนรูขุมขนกว้างใช่ไหม หรือผิวอาจจะไม่สม่ำเสมอกัน แต่ปรากฏว่านวัตกรรมของสารสำคัญที่อยู่ในแป้งตัวเนี้ย
อ่า
เมื่อเราทาเข้าไปปั๊บเนี่ย มันจะช่วยเบลอรูขุมขน และมันจะทำให้ริ้วรอยเนี่ยมันดูเนียนสนิท เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นสารสำคัญที่อยู่ในแป้งตัวนี้ ดังนั้นเนี่ยอยากให้อาจารย์เป้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าคำว่านวัตกรรมหรือสารสำคัญที่มีความทันสมัยมากขึ้น มันมารวมอยู่ในตลับนี้แล้วเนี่ย มันจะทำให้ผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผิวแบบไหนก็สวยขึ้นได้เนี่ย เพราะนวัตกรรมอะไรบ้าง อ้าว เดี๋ยวเรามาฟังอาจารย์เป้เล่าให้ฟังกันดีกว่าครับ
อย่างอย่างที่คุณหมอบอกอะค่ะก็คือเรื่องสารสำคัญเรื่อง
ครับ
pigment นะคะเขาก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะคะ
ครับ
อืม
ตอนนี้เราก็มีการนำ pigment นำเข้าจากอเมริกาแล้วก็เยอรมันค่ะซึ่งเขาจะมีคุณสมบัติบางเบามากเป็นพิเศษ
อืม ครับ
pigment คือเม็ดสีค่ะหมออธิบายให้
ครับ
สีใช่เม็ดสีตัวตัวเม็ดเนื้อแป้งเนี่ยค่ะเนียนและบางเบามาก
นะ pigment คือเม็ดสีค่ะ
คือแต่ก่อนเนี่ยค่ะบางครั้งเวลาเราใช้แป้งเราจะรู้สึกว่าหนักหน้า
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าบางครั้งเขาตกร่อง
อืม
ตกร่องมาในผิวนะคะ
อืม
ซึ่งตัวนี้ค่ะ เบาแล้วก็ไม่ตกร่อง
มันเหมือนเม็ดแป้งมันเป็นแทบจะเป็นเป็นละอองเลย
อืม
ใช่
แล้วมันมาอัดอยู่ในตลับ
ค่ะ
คืออย่างนี้อาจารย์เอกมันเป็นอย่างนี้ที่พี่อธิบายที่อาจารย์เป้อธิบายนิดนึงนะหมายความว่าปกติเนี่ยถ้าผิวคนอาจจะมีร่องหรือมีริ้วรอยบ้าง
ดังนั้นใช่ไหม อ่า ครับ
แป้งตัวอื่นที่คำว่าตกร่องก็หมายความว่าเวลาทาทาไปแล้วเนี่ยมันอีตรงร่องเนี่ยมันก็มุดลงไปด้วย
อ่ะแป้งมันแป้งมันลงไปด้วย
นะคะ เออยังผลให้บางทีเวลายิ้มมากๆแล้วทาแป้งหนาๆมันยิ่งดูมีริ้วรอยมากขึ้น
ไปอุดอุด
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่แป้งตัวนี้คำว่าไม่ตกร่องหมายความว่าตัวเขาเองเนี่ยจะฉาบอยู่ข้างนอก
อืม
มันทำให้มองไม่เห็นว่ามันมีร่องหรือว่ามีริ้วรือย
อ มครับ ครับ
นึกออกไหมคะเพราะมันเป็นเทคโนโลยีที่มันเพิ่งมีมาปีสองปีที่ผ่านมานี้เองและที่สำคัญคือเนื้อมันเบาแล้วมันก็ตอบโจทย์อากาศเมืองไทยด้วยที่ร้อนแล้วก็ชื้น
อ่า ครับ ครับ ครับ
ผู้หญิงไทยจะรำคาญมากถ้าเปิดถือว่าสักพักหนึ่งหน้ามันหน้ามันหยิบหยิบแป้งมาโปะยิ่งหนาเข้าไปใหญ่เลย
ครับ
เอากระดาษซับหน้ามันมาเอาแป้งหลุดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ว่าแล้วก็มีปัญหาวุ่นวายทั้งวัน
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์เป้เล่าต่อได้เลย
ซึ่งอย่างที่คุณหมอบอกเวลาหน้ามันนะคะเราก็ต้องการเติมแป้งเพื่อลดความมัน
ครับ
อืม
ตัวนี้แป้งตัวนี้ยังมีคุณสมบัติในการลดความมันเยิ้มด้วยเขาจะ
อืม
อืม
มีการดูดซับเอาความมันส่วนเกินแต่ว่ามอยเจอไรเซอร์ก็ยังมีการใส่เข้าไปยังมีการเติมสารเพิ่มความชุ่มชื้นเข้าไปไม่ว่าจะเป็นวิตามิน อี หรือว่าไฮยาลูรอนเราก็เติมเข้าไป
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งทุกผิวทุกรูปแบบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผิวมันหรือผิวแห้งก็สามารถใช้แป้งตัวนี้ได้ค่ะ
ค่ะ
อืม ความพิเศษก็คือปกติคนผิวมันจะชอบแป้งแบบนึง คนผิวแห้งจะชอบแป้งแบบนึง ปรากฏว่านวัตกรรมที่บรรจุในแป้งตลับนี้ ผิวมันก็ใช้ได้ ผิวแห้งก็ใช้ได้ ผิวผสมก็ใช้ได้
ผิวที่ไม่เรียบก็ใช้ได้
ผิวที่ไม่เรียบก็ใช้ได้
เอ่อแล้วผิวที่ต้องปกปิดอ่ะเช่นมีจุดด่างดำอะไรเงี้ยจุดกระฝ้าหรือกระเนี่ยก็ใช้ได้มันปิดได้นะหมอจะบอกว่ามันปิดได้จริงๆนะคะคือหมายความว่าบางทีเนี่ยตอนใช้ก็ต้องก็ต้องเดี๋ยวอาจารย์เป้พูดเรื่องแต่สำคัญให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวหมอจะบอกวิธีใช้ให้นะคะ
อ่า ครับ ครับ
ค่ะก็อีกคุณสมบัติหนึ่งของเขาก็คือมีคุณคุณสมบัติในการกันแดดได้ด้วยค่ะได้ถึงเอส
ครับ
พี เอฟ ห้าสิบ บวก แล้วก็ พี เอ บวกบวกบวกเลยกันได้ทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี ค่ะซึ่งถือว่ามีครบทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นการทำให้ผิวผ่องผิวมีออร่าแล้วก็ลดความมันเยิ้มมีความชุ่มชื้นแล้วก็กันแดดได้ด้วยค่ะ
อืม
แต่หมอก็ยังอยากให้พวกเราใช้ครีมกันแดดด้วยนะคะก่อนใช้แป้งถึงว่าแป้งจะมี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 สารกันแดดที่
เรียกว่าครบจริงๆ
เอส พี เอฟ สูงนะคะแล้วก็ พี เอ บวกบวกบวกแต่ต้องยอมรับนิดนึงนะคะว่าเราไม่ได้ใช้แป้งเยอะเราใช้มันบางๆ
ตอนเช้า
นะคะ
ครับ
เราก็เติมกันแดดไปก่อนระหว่างวันเราก็เติมแป้ง
เพราะฉะนั้นต้องต้องใช้กันแดดก่อนตอนเช้านะคะหนึ่งข้อนิ้วอย่างที่หมอบอกนะคะเขย่าเขย่าแล้วก็วอร์มกันแดดแล้วก็ทาแล้วก็ทาแป้งนี้ถึงแม้ว่าแป้งนี้จะมีฤทธิ์กันแดดแต่เราใช้เขาบางแล้วก็เบานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้โปะหนาฤทธิ์ในการกันแดดถึงจะสูงแต่ว่าความที่เราฉาบบางเนี่ยจึงแนะนำให้ใช้ครีมกันแดดก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อาจารย์เป้มีข้อมูลอะไรจะให้สมาชิกได้ได้
มี PowerPoint ค่ะ แล้วก็มีสไลด์ที่เตรียมไว้ให้นะคะ ซึ่งอันนี้เราจะส่งไปตามห้องไลน์ค่ะ
ครับ
หลายๆหลายๆท่านนักธุรกิจหลายๆท่านก็อาจจะได้ข้อมูลนี้ไปแล้วนะคะ คือด้วยความเป็นนวัตกรรมของเขาอะค่ะ เราจะมีคำพูดหลายๆคำเกี่ยวกับตัวแป้งตัวนี้ให้ท่านนักธุรกิจได้เอาไปใช้ในการพูดได้นะคะ
อ่า ครับ
อันแรกก็คือตลอด ยี่สิบห้า ปีที่แห่งการพัฒนาสูตรของเราอะค่ะ แป้งตัวนี้เป็นแป้งที่กิฟฟารีนภูมิใจที่สุด
อืม
นะคะ แล้วก็คุณสมบัติของเขาสั้นๆเลยค่ะ บาง เนียน ใส ไร้ที่ติค่ะนะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกเขาเป็นชื่อเล่นก็ได้ค่ะว่าเป็นแป้งผิวผ่องค่ะแน่ใช้แล้วผิวผิวผ่องจริงๆ
ครับ อ่า จะบอกว่าเวลาเราถ่ายรูปเนี่ย ถ้าเป็นนักเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาจะมีแฮชแท็กนะเขาเรียกว่าเป็นชื่อเล่นหรือเป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยจดจำ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
พวกเราเองเนี่ยในเวลาทำงานเนี่ยเนื่องจากแป้งของกิฟฟารีนเนี่ยมีหลายรุ่น
ค่ะ
พวกเราก็จะต้องคุยกันให้ถูกเหมือนกันว่าเรากำลังคุยเรื่องไหน เพราะฉะนั้นเราก็เลยคุยกันว่าเนี่ยเราเรียกว่าแป้งผิวผ่อง
ค่ะ
คือใช้แล้วเนี่ยหน้าเนี่ยผ่องขึ้นจริงๆ
แล้วมีออร่าดูผ่องมีออร่า
ทุกคนจะเข้าใจง่ายๆเลยนะว่าเป็นเป็นแป้งผิวผ่องนะครับอ่า
ค่ะ คำว่าผิวผ่องกับคำว่าวอกเนี่ยโหต่างกันสิ้นเชิงเลยค่ะ
ครับ
หลายๆคนเคยใช้แป้งแล้วรู้สึกว่าหน้าวอกหน้าลอย
อันนั้นมันจะลอย
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ของเราเนี่ยคือเป็นแป้งผิวผ่องไม่วอกไม่ลอยแน่นอนนะคะ
ครับ
ต่อมาก็คือคุณสมบัติการบางเบานะคะ แล้วก็เนียนไปกับผิวตัวนี้รู้สึกว่าแบบเหมือน
อืม
ฟีลลิ่งจะเป็นเหมือนเรา
เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้แต่งหน้าเยอะ
ไม่ได้ใช้แป้งอ่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แต่หน้าเนียนเรียบ
ค่ะนะคะ
คือแค่แค่แป้งตลับนี้ทาแล้วเนี่ยคนจะทักว่าหน้าดีขึ้นอ่ะ
เออ เออ
ใช่
เออเขาจะทักว่าหน้าดีขึ้น
คล้ายๆกับโอ้โหหน้าเนี่ยสวยเป็นธรรมชาติโดยที่ไม่ได้เหมือนกับไม่ได้แต่งหน้าหนาน่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เออแต่เนียนกริบเลยอ่ะอ่า
ครับ
แล้วสัมผัสของแป้งเนี่ยค่ะตอนที่เราทาแป้งอะค่ะเราจะรู้สึกเลยว่าเนื้อแป้งอะนุ่มละเอียดละมุนผิวมากนะคะบวกกับมีพัฟตัวที่เราคัดเลือกมาเป็นพิเศษเนี่ยค่ะสามารถใช้ควบคู่กับแป้งตัวนี้แล้วรู้สึกว่า
ครับ
feeling ในการใช้นี่เทียบเท่าได้กันกับแป้งยี่ห้อดังๆและราคาแพงๆเลย
แพงกว่าเราหลายเท่าอ่ะนะคะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นต้องลองค่ะนะคะนอกจากนี้ยังมีสารให้ความชุ่มชื้นนะคะไม่ว่าจะเป็นไฮยาลูรอนหรือวิตามิน อี แล้วก็มีสารที่ทำให้แป้งเนี่ยมีคุณสมบัติลดควบคุมความมันทำให้หน้าไม่มันเยิ้มนวลเนียนได้ตลอดวันด้วย
เออ ตรงนี้เนี่ยสำคัญ ผู้หญิงบางคนเนี่ยถ้าแต่งหน้าตอนแปดโมงอ่ะ บางคนสวยถึงสิบโมง คือหมายความว่า
หยุดและ
ยิ่งถ้าเขาทำงานไม่ได้มีอยู่ในห้องแอร์แล้ววิ่งไปวิ่งมาเนี่ยมันก็จะมีความเยิ้ม
ใช่ คือมีมีช่วงเวลาความสวยอยู่สองชั่วโมง แต่อาจารย์เป้ก็เลยบอกว่านวัตกรรมของสารสำคัญที่บรรจุอยู่ในแป้งตัวนี้จะทำให้ความสวยของผู้หญิงนับตั้งแต่วันที่แตะแป้งลงไปที่ผิวเนี่ยมันยาวนานขึ้นใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
คือพี่พี่หมออยากจะบอกทุกท่านนิดนึงนะคะว่าผู้หญิงเนี่ยมีนิสัยสองแบบ
เออ ครับ
นิสัยหนึ่งคือเป็นคนทาตอนเช้าแล้วไม่ทาอีกเลย
เติมบ่อยเหรอ ครับ
นะคะก็จะมี feeling ของความความรู้สึกของความเป็นธรรมชาติไม่มันเยิ้ม
ครับ
กับผู้หญิงที่ เป็นโรคติดแป้งอ่ะ
อ่า
ติดลิปสติกอ่ะเดี๋ยวก็ควักกระจกขึ้นมาแล้วก็เติมอยู่หน้าทั้งวัน
ว่างเป็นควัก ครับ
มันดีอย่างหนึ่งว่าแป้งในตัวอื่นเนี่ยถ้าเติมทั้งวันแล้วมันจะหนา
ครับ
แต่ตัวเนี้ยมันกลับเติมได้ แล้วไม่ทำให้หนานะคะเพราะฉะนั้นก็เลยว่าเออเขาเป็นแป้งที่เก่งจริงๆเลยนะเพราะว่าทั้งสีผิวหลากหลายอายุหลากหลายความเรียบเนียนหลากหลายแล้วเนี่ยนิสัยที่หลากหลายก็ยังใช้ได้ด้วย
อืม ครับ ครับ
นะคะคือเราลองมากันประมาณสักสี่ห้าเดือนแล้วนะจัดเป้นะเราพัฒนามาแล้วแล้วก็ลองกันมาตลอดแล้วก็เอาให้คนนั้นลองนิสัยแบบนี้ลองนิสัยแบบนี้ลองแล้วก็เพราะว่าเออเขาเป็นแป้งที่ใช่อ่ะแป้งเขาเป็นแป้งที่เราภูมิใจจริงๆ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ชอบชอบที่คุณหมอบอกว่าวัยรุ่นเองเขาใช้แล้วเขาก็รู้สึกสบายผิวด้วยชอบ
นะคะ เขาพูดเลยนะว่าเขาดีใจที่มีนะเพราะว่าเอ่อตลอดเวลาเนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็นลูกหลานของกิฟฟารีนนะคะเขาก็รู้สึกว่ากิฟฟารีนเป็นของอะไรที่อายุยี่สิบกว่าสามสิบ
อืม ครับ ครับ
แต่เขาดีใจที่มีแป้งตัวนี้เพราะว่าเขาอายุสิบหก สิบเจ็ดเขา happy กับกับแป้งตัวนี้
อืม ครับ
นะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออเพื่อนเนี่ยใช้แป้งตลับละสองสามพันเนี่ย
อืม
เออน่ายังสู้เขาไม่ได้เลยจากที่อาสาสมัครที่เราไปให้วัยรุ่นเนี่ยลองนะคะก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกท่านที่เป็นนักธุรกิจทำแบบนี้นะคะท่านซื้อไปทุกสีเลยค่ะนะคะแล้วก็ให้คนใกล้ตัวเนี่ยลองใช้ให้คนใกล้ตัวเนี่ยลองใช้หนึ่งตัวท่านเนี่ยเมื่อซื้อไปทุกสีประสบการณ์จะทำให้ท่านบอกได้เองว่าตัวท่านน่ะควรใช้สีไหน
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยอันนี้เราบอกคร่าวๆได้ว่าใช้สีประมาณไหนแต่พอไปลองจริงเนี่ยเราลองกับอาสาสมัครเนี่ยเราพบว่าบางคนเนี่ย เออเราคิดนะว่าน่าจะใช้เบอร์สามเอ๊ะแต่พอใช้เบอร์สองก็สวยแฮะ
ครับ
นะคะบางคนเราคิดว่าจะใช้เบอร์สองเอ๊ะเบอร์สามก็สวยแฮะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเอาไปลองเพราะเราเป็นนักธุรกิจแล้วเราจะได้รู้จากประสบการณ์ของเราจากเอามาให้ลูกลูกสาวลองน้องสาวลองคนในบ้านเนี่ยลองแล้วท่านก็จะสามารถจะแนะนำได้ว่าต่อไปถ้าเจอหน้าคนเนี่ยหน้าของเขาเนี่ยควรจะใช้แป้งสีอะไรนะคะแล้วหมอจะบอกวิธีใช้นิดนึงนะคะว่าถ้าสมมติว่าท่านเป็นคนที่ใช้ยังใช้ครีมรองพื้นอยู่นะคะหมอก็แนะนำว่าครีมรองพื้นที่เหมาะกับแป้งตัวนี้ก็คือตัวที่บางเบาก็คือ
อืม ครับ
Air Coverage ตัวนี้ของเรา
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้ท่านใช้แป้งฝุ่น
อืม
นะคะแป้งฝุ่นนะคะซึ่งอาจารย์อาจารย์ เรจะแนะนำเทนชินะคะเพราะว่าครีมรองพื้นต้องใช้กับแป้งฝุ่น
ค่ะ
ครับ
แต่แป้งผิวผ่องตัวนี้เขาเป็นแป้งผสมรองพื้น
อืม
นั่นหมายความว่าท่านจะใช้รองพื้นหรือท่านจะไม่ใช้รองพื้นท่านก็ใช้ได้แต่ถ้าเผื่อท่านจะใช้รองพื้นท่านต้องใช้แป้งฝุ่นก่อน
ค่ะ
แล้วตัวนี้ใช้ตบหรือเกลี่ยได้นะคะ
อืม
เราพบว่าบางคนเนี่ยฝีมือเกลี่ยรองพื้นเนี่ย สู้อาจารย์เอกอาจารย์เลไม่ได้
อืม
นะคะแต่ว่าถ้าท่านเกลี่ยรองพื้นแล้วท่านพลาดแล้วท่านตบแป้งฝุ่นลงไปแล้วท่านพบว่าท่านเจออะไรที่ขยุยขยุยเพราะฝีมือเราเนี่ยยังไม่กริบ
อืม ครับ
ท่านสามารถเอาแป้งผิวผ่องตัวนี้แก้ได้เลยนะคะแก้ยังไงเดี๋ยวหมอจะบอกให้นะคะก็เอาแป้งผิวผ่องตัวนี้มาหน้าเราทารองพื้นแล้วนะหน้าเราทา
อืม แป้งฝุ่นแล้ว
แป้งฝุ่นแล้วนะแต่ปรากฏว่าเฮ้ยตอนเกลี่ยรองพื้นตาไม่ค่อยดีเป็นคราบๆอ่ะคราบๆเป็นรอยๆเนี่ยนะคะเอาเอาพัฟของแป้งผิวผ่องเนี่ยแตะที่แป้งผิวผ่องนิดนึงนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วขยี้ได้เลยค่ะ
ครับ
เหมือนรื้อทิ้งได้เลยอะนะคะ
ครับ
เหมือนจัดแต่งอะจัดแต่งให้ครีมรองพื้นที่เราทาเอาไว้เนี่ยไม่เรียบเนี่ยมันกลายเป็นเรียบ
อืม
แล้วตัวเราเองก็ใช้วิธีตบแป้งตัวเนี้ยลงไป ทับได้เลย
ครับ
หลังจากที่รื้อสมมติว่าเราผ้าตาไม่ดีอายุเยอะละนะคะ ตรงเนี้ยรองพื้นเป็นคราบเป็นปื้นเลยอย่างเงี้ยนะคะ เป็นปื้นอะไรอย่างเงี้ยเราเอาเอาแป้งเนี่ยนะคะ ตัวเนี้ยตบแล้วขยี้ขยี้เกลี่ยเกลี่ย แล้วถ้าตรงไหนยังมีมีฝ้ามีจุดด่างดำที่ไอ้เจ้ารองพื้นเราเกลี่ยไม่ไม่หมดอ่ะ เราใช้ตัวนี้ตบได้นะคะใช้แป้งผิวผ่องเนี่ยตบได้
ครับ
ท่านที่ไม่ได้ใช้รองพื้นเลย ทากันแดดเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถใช้แป้งผิวผ่องได้เลย และวิธีที่หมอจะแนะนำคือท่านอย่าขูดเยอะๆหนาๆนะคะ
ค่ะ
อืม
ให้แตะเบาๆค่ะ แตะเขาเบาๆแตะเบาๆนะคะ
ครับ
แตะเบาๆติดมาแล้วเนี่ยก็ค่อยๆตบเกลี่ย แต่ท่านต้องยอมรับนะคะว่าเราต้องซักพัฟบ่อยๆถ้าเผื่อพัฟเนี่ยชื้นแล้วหรือว่าพัฟเนี่ยมันเปื้อนไปทั่วแล้วนะคะ
ครับ
นิสัยทำความสะอาดพัฟเป็นนิสัยที่ทำให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยสวยยั่งยืน
อืม
นะนะคะหนึ่งเนี่ยราศีก็ดีด้วย เพราะว่าไม่เอาอะไรสกปรกไปใส่หน้า
ครับ ครับ
ใช่ไหมอาจารย์เอกนะคะ
ครับ
ในแง่ในแง่ของเอ่อราศีในแง่ของเอ่อสินแสก็ก็จะบอกว่าคนเราถ้าเอาอะไรสกปรกใส่หน้าเนี่ยไม่สะอาดไปที่หน้าเนี่ยวันนั้นมันก็จะไม่มีความ
<chuckles> อา หม่นหมองดวงไม่ด
หม่นหมอง
ี
ดวงไม่ดีโชคไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เราก็ถ้าใครจะเชื่อก็ก็ใช้ได้
อาครับ
แต่ถ้าใครจะเชื่อหมอหมอก็พูดในแง่ของความเป็นหมอคือว่าพัฟเนี่ยถ้าสกปรกมากๆมันก็มีเชื้อโรคได้นะคะ
ครับ อา
มีแบคทีเรียได้มีเชื้อราได้เพราะฉะนั้นเราต้องซักบ่อยๆนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะ
ก็แนะนำแค่นี้ค่ะอาจารย์เอ๋ว่าแตะเบาๆอย่าขูดนะคะ คือเราเนี่ยไม่ได้จะขอเลข เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องขูดหนามากนะคะ
อืม
เราเบาๆแตะเบาๆเสร็จแล้วก็มาส่องกระจกแล้วก็แตะหน้าเราเบาๆบอกเลยว่ามันมันทำได้สองอย่างคือทำให้หน้าผ่องสวยแม้ว่าจะไม่ใช้รองพื้นแต่ถ้าใครยังอยากใช้รองพื้นมันช่วยแก้ปัญหารองพื้นที่เกลี่ยไม่เรียบได้ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
มีคนถามว่าจะเวลาจะไปที่สาขาเนี่ยจะสั่งซื้อแป้งตัวเนี้ย จะบอกที่น้องที่สาขาว่าแป้งอะไร
ค่ะ ขึ้น PowerPoint ได้เลยค่ะ
อ่า อ่า
นะคะเรียกชื่อเล่นก็ได้ค่ะแป้งผิวผ่องนะคะหรือว่าชื่อเต็มก็คือ
ครับ
อินโนเวีย ฟลอเลส Compact Powder นะคะซึ่งตัวนี้ค่ะเราจะมีอยู่สี่สีด้วยกันนะคะอย่าง
อ่า อาจารย์เป้บอกเลยว่าผิวไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าชื่อเต็มเนี่ยไม่มีใครเรียกจำได้หรอกนะ
ใช่
ก็เรียกว่าแป้ง
ชื่อเล่นก็คือแป้งผิวผ่อง
แป้งผิวผ่องอิน
เออ
ค่ะ
อินโนเวียตัวใหม่อ่า
ค่ะ ยีโนเวโต
อ่า
อินโนเวีย
แป้ง อินโนเวียตัวใหม่ก็ได้นะคะแล้วก็ชื่อเต็มก็ตามนี้ค่ะสามารถอ่านได้เลย
อินโนเวียตัวใหม่ ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดสี่สีนะคะตอนนี้ไปที่สำนักงานแล้วสามสีค่ะ
<laughs>
อ่า
ก็คือสีเบอร์หนึ่งศูนย์อันนี้จะเป็น pink glow นะคะหรือขาวอมชมพูนะคะอย่าง
ครับ
ที่ที่หมอใช้อยู่เนี่ยแหละค่ะค่ะ
ใช่ค่ะอย่างคุณหมอต้อยใช้เบอร์หนึ่งศูนย์นะคะ
ใครผิวเหมือนหมอต้อยเนี่ยสีผิวประมาณขาวอมชมพู
ค่ะ
หรือว่าขาวเหมือนคนจีน
นะ หรือขาวเหมือนคน
คนที่มีเชื้อสายจีน
เชื้อเชื้อสายจีนเนี่ย ใช้เบอร์หนึ่งศูนย์
ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าขาวเหลืองใช้เบอร์
อืม
นย์หนึ่ง นะคะคือเบอร์
ครับ
light นะคะ ส่วนเป้อะค่ะ เป้จะชอบใช้เบอร์สอง คือ natural นะคะ คือเป้อาจจะเหมือนเป็นคนมีผิวสองสี แล้วก็ใช้
ครับ
ถ้าเป้ใช้เบอร์สองอะค่ะ มันจะกลืนเป็นสีผิวเดียวกันกับเป้
คือจารย์เป้เป็นคนขาวค่ะแต่
ค่ะ
อืม
ว่าเขาเป็นคนชอบสีที่กลืน
ชอบให้
ใช่
อ่า
หน้ามีมิติ นิดนึง
ค่ะ บางคนถ้าสีผิวเดียวกันกับเป้อะค่ะ แต่อยากให้ผิวผ่องมากขึ้นนะคะ ก็สามารถใช้เบอร์หนึ่งศูนย์อ่ะศูนย์หนึ่งได้ เบอร์ศูนย์หนึ่งได้แต่ส่วนเป้อะค่ะ
ครับ
ถ้าอยากให้สีเป็นสีเดียวกับผิวเลย จะใช้เบอร์ศูนย์สองค่ะนะคะ
อืม
ส่วนเบอร์ศูนย์สามอะค่ะ ก็จะเข้ากลางเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
ครับ
สำหรับคนที่ผิวคล้ำหรือผิวสองสีนะคะแต่อันนี้เนี่ยจะไม่เขียวนะคะปกติแป้งแป้งที่มีตามท้องตลาดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าผิวเราคล้ำแล้วแป้งมันอาจจะขาวกว่าเราสักเบอร์เนี่ยมันจะแอบเขียวหรือ
ใช่ค่ะ
ครับ
ลอยแต่อันนี้จะไม่เขียวและจะไม่ลอยนะคะ
ครับ
บางคนผิวคล้ำอะค่ะ เขาใช้เบอร์ศูนย์สองแล้วผิวเขาผ่องขึ้นด้วย
ท่าน
อ่า
อย่าง
ท่านมาต้องลองนะบางทีบางบางทีหมอบอกเป๊ะๆไม่ได้นะคะว่าระหว่างสองกับสามบางคนผิวคล้ำก็ใช้เบอร์สองได้
ค่ะ
ครับ
หรือบางคนผิวผิวผิวอาจจะขาวแต่อาจจะชอบอย่างอาจารย์เป้ไปใช้เบอร์สองก็ได้แต่ว่าหมอหมอให้หมอพูดแบบคนไทยนิสัยคนไทยทั้งประเทศที่เราเคย survey มานะคะ
ครับ
คนไทยจะชอบขาวค่ะ
จริง
อืม
นะคะจะอยากหน้าขาวจะอยากที่หน้าผ่องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเป็นคนที่ขาวจั๊วเลยหรือว่ามีเชื้อสายจีนนะคะหรือว่าคนทางเหนือที่ผิวขาวมากๆก็อยู่ระหว่างเบอร์สิบอะนะคะที่หมอใช้อยู่กับเบอร์หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ตัวนี้ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เราจะมี refill ให้ด้วยนะคะ ซึ่ง refill ของแต่ละสีเนี่ยจะเข้ากลางเดือนพฤศจิกาเช่นกันค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะคะมี
อืม
refill ให้แต่ท่านรอก่อนทีนี้ในเมื่อเราเนี่ยเป็นนักธุรกิจเป็นนักขายเนี่ยหมออยากให้ท่านมีเอาไว้ทุกสีเพื่อท่านจะได้เอาไปลองทาแล้วก็ลองใช้แล้วก็
ครับ
experience หรือประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยต่อไปวันหน้าเนี่ยเราจะแนะนำคนได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ลองเอาลูกเอาหลานเอาน้องเนี่ยมาลองทาแป้งดูแล้วท่านก็ถ้าลองใช้วิธีอย่างหมอเนี่ยหมอหมอพบว่าคนไทยเนี่ยเกลี่ยรองพื้นไม่เก่งอาจารย์เป้
ค่ะ
ครับ
เกลี่ยแล้วเป็นคราบเยอะมากว่าตัวนี้ใช้แก้ปัญหาแก้คราบได้คือเรียกว่าเหมือนเหมือนแก้เหมือนแก้สิ่งที่ผิดอ่ะได้ด้วยอ่ะเออ
เหมือนคนเป็นมือสมัครเล่นก็จะทาแป้งได้สวยขึ้น
เออใช
อ่าไม่จำเป็นต้องมีฝีมือมาก
่
ก็สามารถทำให้หน้านวลได้
อืม
และก็หน้าผ่องได้
คือบางคนเนี่ยเขาเป็นคนหน้าเชะอ่ะ
ผู้ชาย
ครับ
เขาจะต้องเป็นแบบว่าทาอายแชโดว์เยอะใส่ขนตาปลอมเพราะฉะนั้นคนพวกนี้เขาก็จะใช้รองพื้นและ
ครับ
ค่ะ
ใช้แป้งฝุ่นยังไงเขาต้องใช้รองพื้นกับแป้งฝุ่นแต่ไอ้การเกลี่ยรองพื้นบางทีถ้าเกลี่ยไม่ดีหรือเกลี่ยหนาเกินไปหรือดูแล้วเป็นริ้วริ้วริ้วเนี่ยสามารถใช้แป้งผิวผ่องเนี่ย ขยี้ขยี้ขยี้และแก้ปัญหาได้นะคะแล้วก็กดทับใหม่ได้ค่ะ
ครับ แล้ว
ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะตัวนี้
ครับ
อืม